ตอนนี้เรามาเกิดแล้ว สั่งสมบุญเอาไว้แล้ว แต่ตอนจะไปเกิด ก็ ต้องทำให้เป็น ถ้าทำไม่เป็นไม่รู้หลักวิชานี้ มันอันตรายนะจ๊ะ มีผู้มีบุญ หลายท่านทีเดียว ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตาม จะชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงเนี่ย ถ้าไม่เคยมัน นึกถึงบุญไม่รู้จัก หลักสูตรของชีวิต ก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก ว่าใจใสและไปดี ใจหมองไปไม่ดี ไปอบาย ไม่รู้ตรงนี้ก็จะทำไม่เป็น ใจใสอยู่ที่นึกถึงความดีที่เราทำ ใจหมองเพราะว่านึกถึงสิ่งที่เราดำเนินชีวิตผิดพลาดที่เราทำไม่ดีเนี่ย มันมาฉายเห็นไม่ว่าเราจะมีความรู้หรือไม่มีนั่นแหละ ถ้าไม่รู้หลักสูตรชีวิตก่อนเดินทางไปสู่ปรโลก จะทำไม่เป็น ยิ่งโดยเฉพาะช่วงสุดท้ายของชีวิต มันมีโรคภัยไข้เจ็บ บางคนก็ทุกข์ทรมานมาก บางคนก็ปานกลาง บางคนก็น้อย ไม่เหมือนกัน แต่จะทุกข์ทรมาน น้อยมากปานกลางหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องรู้จักหลักวิชา ถ้าไม่รู้ก็ทำไม่เป็น พอทำไม่เป็นแล้วมันอันตรายนะ อันตรายอย่างไร แม้สั่งสมบุญมามากแต่เราไม่หมั่นนึก เราไม่เข้าใจ ตายใหม่ๆนี่ เมื่อความทุกขเวทนาครอบงำ ใจมันก็จะ ผัวพันอยู่กับความทุกข์เจ็บป่วย ยังขาดสติ เวลาหลุดไป จากกายหยาบ ไม่จะอยู่ที่บ้าน หรือนึกถึงใครก็ไปตรงนั้น วนเวียนอยู่เจ็ดวันแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่ จากยมโลกเข้ามา พาไป ตามกำลังแห่ง วิบากกรรมที่เราทำเอาไว้ ตรงนี้มันจะให้ช่องก่อน ถ้าดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เป็นอาจิน เป็นอาจินกรรม เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปในยมโลกของมหานรกขุมห้าก่อน นี่หมายถึงว่าถ้าเราทำบุญ กับบาปควบคู่กันไป โดยไม่รู้ว่า บาปเป็นอย่างไร หรือทำบุญก็ทำไปอย่างนั้น ทำตามหน้าที่มั่ง นานๆก็จะมีศรัทธาสักทีหนึ่ง หรือทำบุญสงเคราะห์โลกเป็นส่วนใหญ่ ตายใหม่ๆก็จะไปอย่างนี้แหละ ที่ที่เวลาไปเนี่ยเดินทางไป มันไปโดยลักษณะ ที่ไม่มีเสื้อมีผ้า มีแต่เครื่องบรรณาการเขาใส่กันอยู่มันตกอกตกใจ ถูกคุมตัวไป ถ้าไปอกสั่นขวัญแขวนอยู่ที่หน้าลานอีกลานพิพากษาอีก มีสิ่งแวดล้อมที่เห็นแล้ว น่า สยอง น่าสะพรึงกลัว ใจยิ่งหมองหดหู่หนักเข้าไปอีก พอถึงคราวประกาศชื่อตัวเดินตามเข้าไป ในสภาพที่เปลือยเปล่าอย่างนั้นนะ มีคนคุมไว้มีเครื่องบรรณาการ ไปหวาดเสียวอีกตอนไปนั่งอยู่ตรงบัลลังก์หน้าบัลลังก์นะ ถ้าโชคดีก็ฉายแล้วบุญมาให้ดูก่อน พอระลึกได้เป็นภาพกันมา บุญถึงจะส่งผล นำละหลุดมาก่อน จึงจะมารับบุญที่เขาอุทิศไปให้ ซึ่งมันมีที่เก็บอยู่ที่ว่าบุญไปคอยอยู่ที่ยมโลก แล้วถึงจะมีขั้นตอนกันออกมา กว่าจะหลุดออกมาจากตรงนั้นได้เพราะบุญส่งผลในภายหลัง มันก็อกสั่นขวัญแขวน กว่าจะเดินทางไปตามกำลังแห่งบุญไปสู่เทวโลกก็ ต้องผ่านขั้นตอนนั้นก่อน เราไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น จะเห็นว่านรกสวรรค์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเรามันไม่ใช่เพียงใกล้ตัวหรือเข้าใจผิดว่าไกลตัวจนไม่ศึกษาแล้วก็ไม่ใช่ใกล้ตัวก็มาศึกษาบ้างแต่มันเกี่ยวกับตัวนะมันต้องศึกษา